นับตั้งแต่ปีศาจรถคว่ำเล่นงานเอาคราวที่มากับพวกเที่ยวศรีราชากันคราวนั้นเล่นเอาผมหวัดหวาดเกรงเกรงเมื่อนำสินค้าที่นายผมเขาให้เอามาให้กับลูกค้าที่ศรีราชา ผมเอารถโกดังเล็กไปศรีราชาบรรทุกสินค้านำไปส่งตามที่ไปติดต่อเอาไว้ แต่ว่าขาไปเป็นเวลากลางวันขากลับจะต้องค่ำมืดผมจึงไม่ยอมกลับพร้อมกันกับรถให้คนรถและคนงานเขากลับแต่ว่าตัวของผมนั้นค้างกับเพื่อนที่ศรีราชากลับรถเมล์เอาตอนเช้า น่าประหลาดนักท่านที่รัก ผมไม่ชอบเรื่องผีสางเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงโดนหารือเรื่องผีสาง คือคุณเกียรติชัยคนที่เคยไปเที่ยวศรีราชาด้วยกันคราวนั้นซ้ำขากลับยังกลับมานั่งนกกันต่อที่บ้านจนสว่างนั่นแหละ เกิดขอพบผมแล้วก็ขอหารือเรื่องผีเรื่องสางก็เนื่องจากว่านายห้างของเขานั้นซื้อตึกเอาไว้ตึกหนึ่งซึ่งอยู่ทางพญาไทตึกนั้นปลูกสร้างสวยงามดีแล้วก็ไม่ได้เก่าไม่ได้ใหม่นัก โดยเจ้าของรักษาดีมากไม่มีอะไรบุบสลายเลยแต่ว่าร้ายกาจก็อยู่ตรงที่ว่าผีดุใครๆมานอนเฝ้าหรือมาอยู่เป็นอันว่าเดือดร้อนทุกรายไป คุณเกียรติชัยจึงมาขอหารือผมว่าพอจะรู้จักกับใครบ้างที่พอจะมีวิชาไล่ผีจะคิดราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็ยอมขอแต่ว่าให้ไล่ได้จริงๆเท่านั้น ปะโธคุณกับผมก็แย่มาด้วยกันคราวนั้นจะเอาอะไรล่ะไปไล่ผีมีแต่หนีกันลู่มาเลย ผมพูดกับคุณเกียรติชัยแล้วก็หัวเราะ ข้อนั้นน่ะจริงแน่นอนแต่ที่หารือนี้ด้วยเหตุที่ว่า คุณออกหัวเมืองมาเยอะอาจจะไปรู้จักกันกับใครบ้างที่เขามีวิชาอาคมทางนั้น คุณเกียรติชัยพูดขึ้น แต่พอได้ยินคำพูดประโยคนี้ผมชักจะได้คิดถ้าจะมีหวังเพราะเพื่อนที่ศรีราชามีอยู่คนหนึ่งชอบเที่ยวป่าสูงและมีวิชาป้องกันตัวหลายอย่างทั้งยังมีวิชาปัดเป่าแล้วก็ไล่ผีไล่สางอยู่ด้วย เคยได้ยินเขาคุยให้ฟังบ่อยๆ เออจริงอย่างที่คุณว่า ผมพอจะนึกได้ว่าการท่องเที่ยวหัวเมืองเนี่ยย่อมจะรู้จักคนเยอะ พอคุณพูดออกมาผมก็นึกได้เลยที่ศรีราชานั่นแหละคุณผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งดูเขาจะชอบชอบทางนี้อยู่นะ ยังไงผมจะลองไปทาบทามกับเขาให้กันแล้วกันแต่อย่าเพิ่งให้ผมรับนะครับก็เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะเอากับเราหรือเปล่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่ทำดีไม่ดีมันอาจจะเข้าตัวก็ได้ ผมแบ่งรับแบ่งสู้เอาไว้ก่อน ดีทีเดียวคุณคุณลองทาบทามเขาดูก็แล้วกันนะส่วนเรื่องค่ายกครูนี่อย่ากลัวสู้เต็มที่ หลังจากวันนั้นสองสามวันผมก็ร่อนไปศรีราชาบุกเข้าไปหาพ่อชิดพ่อชวนเพื่อนรัก เขามีที่ทำไร่หลายร้อยไร่ในป่านั้นหยุดการท่องเที่ยวป่าก้มหน้าก้มตาทำไร่ตะพึดตะพือ เมื่อผมไปพบสองพี่น้องนี้เข้าก็เอะอะกันที่สุดเพราะว่านานๆจะพบเจอกันจึงจัดแจงทำอาหารเป็นการใหญ่ดื่มเหล้ากันตามที่เคยเป็นมาแล้วผมจึงได้เล่าเรื่องนี้กับเขาด้วยความรักกันเขาไม่บอกปัดผมเลยเป็นแต่มีข้อไขอยู่ว่าจะขอไปดูตึกนั้นก่อน เรื่องราคาค่างวดเนี่ยขอเอาไว้พูดคุยกันคราวหลังเดี๋ยวขอไปดูก่อนถ้าเราไม่สามารถทำได้ก็รับเขาไม่ได้มันเสียชื่อแย่เอาอย่างนี้เถอะเดี๋ยวจะไปขอค้างที่บ้านคุณที่กรุงเทพสักสองคืนไปกับชวนเขานั่นแหละ ว่าแต่ในกรุงนี่มีอะไรดีๆบ้างล่ะอย่าลืมพาไปบ้างนะ <laughs> บะแล้วกันเต็มที่เลยพากันรู้จักทุกซอกทุกซอยเลยรับรอง ผมเนี่ยมันบ้านนอกเข้ากรุงสักทีนึงนะ ในชวนพูด เอานะรีดกางเกงให้กลีบงงๆหน่อยก็แล้วกัน ผมรับคำขึ้น พอรุ่งขึ้นพ่อชิดพ่อชวนก็ระเหตุเข้ากรุงเทพกับผมวางงานเอาไว้ให้ภรรยาแล้วก็น้องๆดูกันไป ผมพาไปพบกับคุณเกียรติชัยเรียบร้อยสองพี่น้องขอเวลาทำพิธีทดลองก่อนจะขอไปดูตึกนั้นแล้วก็จะขอเข้าไปนั่งทำอะไรสักครู่แล้วจึงจะตอบว่าจะรับทำให้ได้หรือไม่ได้ เราได้ตรงไปที่ตึกนั้นในชิดก็แวะซื้อธูปเทียนเตรียมไปเมื่อเราเอากุญแจไขประตูเข้าไปสองพี่น้องก็เดินดูรอบๆตึกแล้วก็ขอปิดประตูให้ผมกับเกียรติชัยนั่งรออยู่ด้านนอก เรารออยู่ประมาณเกือบสี่ชั่วโมงทั้งสองคนจึงกลับออกมา ผมถามเขาก่อนว่า เป็นยังไงบ้างล่ะ เขาพยักหน้าแล้วก็แบะปาก เขามีจริงๆแต่พรุ่งนี้ผมถึงจะตอบคุณเกียรติชัยได้ใจเย็นเอาไว้ก่อนนะครับเรื่องนี้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลย เมื่อผู้ทำพิธีเขาบอกแบบนั้นเราเองก็ต้องยอมทำตามนั้น คุณเกียรติชัยชวนเข้าร้านอะไรต่อมิอะไรจนแปะแล้วก็สนุกสนานพอสมควร ทั้งสองจึงไปนอนบ้านผมซึ่งเป็นชายโสดเติมเหล้ากันอีกพอสมควรก็หมดฤทธิ์หลับไป ในคืนนั้นเองผมหลับไปนานแค่ไหนก็ไม่ทราบ ได้เกิดฝันประหลาดแล้วก็ยืดยาว ในความฝันนั้นมีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งท่าทางเรียบร้อยมาหาผมแล้วก็พูดว่า คุณใช่ไหมเป็นคนไปหาหมอมาทำการไล่ผีที่สิงอยู่ในตึกพญาไทแกถามผม ในความฝันผมก็อึกอักก่อนจะตอบไปว่า ใช่ครับ เราเป็นเจ้าของที่และเจ้าของบ้านพวกคุณจะมาไล่เราทำไม มีแบบอย่างที่ไหนเจ้าของบ้านเจ้าของที่จะต้องถูกไล่ออกไป แกพูดแล้วก็มองตาผมเพื่อที่จะรอคำตอบว่าทำแบบนั้นยุติธรรมหรือเปล่า ในความฝันนั้นผมกลัวแกเหลือเกินเพราะรู้ว่าแกคือผีที่สิงอยู่ในตึกนั่นเองแต่ถึงจะกลัวก็หลบหนีแกไม่ได้เพราะว่าพบกันซะแล้ว <laughs> กลัวฉันเหรออย่ากลัวเลยฉันจะเล่าอะไรให้ฟังตั้งแต่เรื่องดั้งเดิม ถึงผมจะแสนกลัวก็ต้องจำยอมนั่งฟังเรื่องที่ผู้หญิงคนนั้นจะเล่าให้ฟังแกพูดขึ้นมาว่า เดิมทีฉันก็เป็นคนบ้านนอกนี่แหละนะแต่ว่าถูกขอมาเลี้ยงไว้ที่บ้านเจ้าคุณคนหนึ่ง เมื่อฉันโตเป็นสาวขึ้นท่านเจ้าคุณผู้มีพระคุณได้ตายลงตัวของฉันก็เลยตกเป็นสมบัติของคุณพระมนูซึ่งก็เป็นบุตรของท่านเจ้าคุณอีกทอดหนึ่ง สุดท้าย ฉันก็ต้องตกเป็นภรรยาลับของคุณพระโดยปิดไม่ให้คุณนายของคุณพระรู้ เราได้มาสร้างตึกนั้นพร้อมทั้งซื้อที่ใหม่ขายบ้านเก่าไป ต่อมาอีกไม่กี่มากน้อยฉันก็ตั้งครรภ์ขึ้นเรื่องมันก็แดงคุณนายจึงเริ่มรังเกียจแล้วก็หึงหวงฉันทั้งอ้างว่าเด็กที่จะเกิดมาในครรภ์นั้นก็ต้องมาร่วมวงศาคณาญาติกับท่าน โดยทางคุณพระเป็นผู้ให้กำเนิดก็เท่ากับเป็นพี่เป็นน้องที่เกิดจากครรภ์คุณนายล้วนมีแต่เลือดผู้ดี ครั้นเด็กในครรภ์ที่จะคลอดออกมาร่วมวงก็เท่ากับมีเลือดไพร่เข้าไปเจือปน แล้วเรื่องนี้นี่เป็นความเห็นของคุณนายเท่านั้นใช่ไหมครับ ค่ะถูกแล้ว ความคิดคุณนายเท่านั้นที่ถือวงถือตระกูลนัก อ๋อแล้วคุณพระว่ายังไงบ้างล่ะครับในเรื่องนี้ คุณพระท่านเป็นคนดีท่านตรงไปตรงมาท่านจึงกลุ้มใจนัก แล้วก็มีการทะเลาะกันกับคุณนายอยู่เป็นประจำ คุณพระท่านบอกว่าเด็กที่จะเกิดมาก็ถือว่าต่ำช้าได้ยังไงมันเป็นเลือดของท่านจะเกลียดกันจะรังเกียจกันไปทำไมขอให้ท่านถือเป็นต้นตระกูลใหม่ของพวกลูกๆแกพูดแบบนั้น แล้วคุณพระมนูที่ว่านั้นท่านก็เป็นเจ้าของตึกใช่ไหมครับ ใช่สิ ท่านสร้างขึ้นด้วยเงินของท่านเองโดยคุณนายก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง แล้วยังไงต่อไปอีกอะครับ ตกลงฉันก็อยู่รับใช้ท่านอย่างขี้ข้ารับใช้คุณพระรับใช้คุณนายรวมถึงรับใช้ลูกๆของคุณนายโดยสงบเสงี่ยมเรื่อยมา คุณนายจะด่าจะว่ายังไงตัวฉันก็ไม่มีปากมีเสียงไม่เคยเถียงเลยสักคำถือว่าผิดไปแล้วก็ทนกันไปเพราะว่าจะหลีกลี้ไปไหนก็ไม่ได้ญาติพี่น้องของฉันเขาก็คิดว่าฉันสบายดีแล้วจะหนีไปหาเขาอีกก็อายเขาจะถูกสับถูกโขลกยังไงก็ต้องยอม คุณคงรักคุณพระมากสินะครับ ผมถามเพราะชักจะกล้าในฝันตอนนั้นก็บอกว่ากลัวแกเพราะว่าแกเป็นผีแต่พอคุยนานเข้าก็เลยกล้าคุยกันถามกันอย่างกันเองได้สนิท อ๋อแน่นอนละฉันเป็นเมียคุณพระเพราะว่าคุณพระรักฉันและฉันก็รักคุณพระ แต่คุณพระจะรักฉันมากหรือไม่มากอันนั้นฉันก็ไม่รู้นะ บางที ฉันก็เคยคิดว่าคุณพระเอาฉันเป็นเมีย คงแค่สนุกตามประสาผู้ชาย แต่ว่าฉันเป็นหญิงบ้านนอกลงว่าเขาเป็นผัวแล้วก็ต้องรักแล้วก็ซื่อสัตย์จะคิดอย่างอื่นไปก็ไม่ได้ ผมเห็นใจคุณนายมากเลยนะครับ อย่าเรียกฉันว่าคุณนายเลยคุณฉันก็มีฐานะเป็นเพียงแค่เมียบ่าวเท่านั้น นั่นแหละเป็นคนละเรื่องครับเป็นเรื่องของคนในครอบครัวของคุณนายแต่ว่าสำหรับผมผมก็เคารพว่าคุณนายคือเมียคุณพระ ผมก็พูดไปตามที่ใจมั่นเท่านั้นเอง แล้วยังไงต่อไปอีกครับ ก็ตามเคยละค่ะ ถูกสับถูกโขกจนท้องดิฉันแก่ คุณนายเองก็บงการว่าให้ดิฉันไปคลอดที่โรงพยาบาล ไม่ยอมให้ใครมาออกลูกที่บ้านนั้น เอ๊ะ ก็ถ้าเป็นคนใช้ในบ้าน เขามีผัวมีลูกขึ้นมา จะออกลูกในบ้านนั้นไม่ได้ทีเดียวหรอครับ อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ แต่คุณนายท่านบอกว่า ถ้าเป็นคนใช้ธรรมดาจะคลอดลูกในบ้านก็ได้ แต่สำหรับลูกของดิฉันจะคลอดในบ้านไม่ได้ ไม่มีใครจะมาเป็นขี้ข้าคอยปรนนิบัติ แต่ลูกนั้นก็เป็นลูกคุณพระนี่ ไม่ใช่ลูกใคร ก็ใช่ค่ะ แต่คุณนายท่านไม่ยอม เอาแล้วคุณพระล่ะครับ ว่ายังไง ท่านก็คล้อยตามคุณนายละค่ะ ท่านไม่อยากมีเรื่อง ท่านก็ให้คนใช้ไปกับดิฉัน เพื่อที่จะฝากท้องที่โรงพยาบาล ดิฉันเองก็ไปตามบงการของท่าน ต่อมาเมื่อถึงกำหนดคลอดคุณพระก็ให้คนใช้ไปดู แต่คุณเอ้ย ดิฉันมันคนมีเวรกรรมมาตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่ทราบ ลูกที่คลอดออกมา หน้ามีปานดำเต็มหน้า ดิฉันตกใจและเสียใจจนเป็นลม ฟื้นแล้วก็ทนนอนที่โรงพยาบาลจนหมดกำหนดปลอดภัย คนใช้หญิงแก่คนเดิมมาเยี่ยมดิฉัน แล้วแกก็ร้องไห้อยู่เป็นนานกว่าจะพูดอะไรออกมาได้ ในที่สุดคนใช้ก็กระซิบว่า คุณพระคุณนายสั่งให้ดูลักษณะเด็กด้วยว่า ถ้าเด็กที่คลอดน่ารักดีให้รีบพาไปด้วย รับกลับบ้านไปเลย แต่พอมาเห็นว่าเด็กมีรูปร่างแบบนี้ จะเอากลับไปได้ยังไงกันล่ะ จะต้องกลับไปเรียนท่านก่อน เมื่อคนใช้กลับไปแล้ว ดิฉันก็ตกใจเป็นกังวลใจจนเป็นลมอีก เพราะถ้าเขามาเห็นลูกที่มีลักษณะหน้าดำเป็นถ่านไฟแบบนั้น ใครที่ไหนจะกล้ารับเข้าบ้าน ทั้งจะไม่ยอมรับว่าเป็นลูกซะด้วย ดิฉันก็คอยอยู่สามวัน คนใช้แก่นั่นก็ไปหาอีก พอเห็นหน้าฉันเข้าแกก็ร้องไห้อีกนาน แล้วก็กระซิบว่าคุณพระสั่งมาว่าให้ดิฉันมอบลูกให้กับโรงพยาบาลไปเลย ถ้าดิฉันไม่ยอมให้ลูกกับโรงพยาบาล ก็ขอให้ดิฉันนำลูกคนนี้กลับไปบ้านนอก ไปเลี้ยงดูกันเองตามประสาป่าป่าดงดง เดี๋ยวคุณพระจะให้เงินเลี้ยงดูสักพันห้าร้อยบาท คุณที่นับถือ ฉันต้องตัดสินใจเอาข้างลูก แล้วก็สั่งกระตายเอาเงินพันห้าร้อยบาทนั่น เพราะฉันทำไม่ได้ มันเกิดมาแล้ว มันเป็นก้อนเลือดในอก เวรกรรมของแม่แล้วก็ของลูก มีกรรมแล้วก็ต้องก้มหน้ารับกรรมกันไป ลูกเอ้ย แม่ไม่ทิ้งเจ้าหรอก ดิฉันรับเงินมาพันห้าร้อยบาท แล้วก็บากหน้ากลับถิ่นเดิม นั่นคืออำเภอสาวให้จังหวัดสระบุรี อุ้มไปทั้งอ่อนๆ แล้วลูกคุณยังอยู่ดีหรือเปล่าครับ ค่ะ ยังอยู่ดี ก็พยายามเลี้ยงมาอย่างอดๆอยากๆ เอาแรงเข้าสู้งานรับจ้างเขาเพื่อเลี้ยงลูก จนโตเป็นหนุ่มครบปีบวช แล้วดิฉันก็เก็บเงินเก็บทองเอาไว้พอจะบวชลูกได้ ก็เตรียมข้าวของจะบวช ดิฉันวานเพื่อนบ้านเขียนจดหมายไปหาคุณพระ บอกเรื่องลูกจะบวช ขอให้คุณพระไปบวชให้ได้ แม้แต่จะไม่ถือเป็นเลือดเนื้อหรืออะไรก็ตามแต่ก็ขอให้ไปในฐานะการบุญบวชคนทั้งทีก็ขอให้ปิติด้วยกันส่วนเรื่องอื่นๆก็ขอให้อโหสิกรรมแก่กันและกันไปเถอะ แล้ว คุณพ่อของลูกชายคุณไปบวชไหมครับ ไม่ค่ะ คอยหายทั้งจดหมายก็ไม่ตอบฉันก็หมดปัญญา เลยตัดสินใจว่า เมื่อเขาไม่ไปบวชดิฉันก็บวชของดิฉันเองได้ค่ะ แล้วลูกชายคุณนายรู้หรือเปล่าครับว่าเขาคือลูกชายของคุณพระ รู้สิคะเขารู้ดีเพราะดิฉันบอกเขาตอนแรกเขาก็ดีใจที่พ่อเขาจะได้มาบวชเขาจะได้มองดูหน้าชาวบ้านได้ว่าเขาก็เป็นลูกมีพ่อเหมือนกันไม่ใช่ว่าเป็นลูกไร้พ่ออย่างที่ใครๆเขาเข้าใจ พอรอจดหมายตอบก็ไม่มีมา ลูกชายผู้น่าสงสารของดิฉันก็เสียใจเหมือนกัน เออขอประทานโทษนะครับ ลูกชายคุณนายชื่อว่าอะไรล่ะครับ ดิฉันก็ตั้งชื่อตามรูปร่างของเขานั่นแหละค่ะ ดิฉันให้ชื่อว่าหมีเพราะว่าหน้าดำเหมือนหมี พอจวนวันบวชลูกชายของดิฉันก็หายไปจากบ้านป่าดิฉันก็เที่ยวตามหาก็ไม่พบร่องรอย พอใกล้จะบวชดิฉันก็ยิ่งกลุ้มใจมากขึ้นเขาก็ไม่กลับมาสักที ดิฉันเกิดทุกข์ระทมจนล้มเจ็บ พอถึงวันกำหนดบวชก็แล้วเลยไปก็แล้วลูกดิฉันก็ไม่กลับมา ดิฉันก็เลยเสียใจอย่างหนักจนถึงกับไข้หนักไม่ยอมจะทุเลาเลย จนคืนวันหนึ่งลูกของดิฉันก็กลับมาแต่ว่ามาในความฝันเขาบอกดิฉันว่าเขาตายซะแล้ว อะไรนะครับ ตายแล้วเหรอ เป็นอะไรตายอ่ะ เดี๋ยวค่ะดิฉันจะเล่าให้ฟัง คือว่าที่เขาหายไปจากบ้านเนี่ยเขาไปเที่ยวตามหาของเขา เขาบุกเข้าไปจนถึงกรุงเทพไปพบบ้านพ่อแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าต้องการจะพบแบบตัวต่อตัว จะไปขอบอกให้รู้ว่าเขาคือลูกแล้วก็เป็นลูกที่มีความอัปลักษณ์จนน่ารังเกียจจะขอให้พ่อไปให้กำลังใจให้กับแม่ แล้วก็ให้เกียรติกับแม่แล้วก็ลูกพอให้เชิดหน้าในตำบลบ้านป่าก็พอแล้วส่วนทางกรุงเทพเนี่ยปิดซะเป็นความลับ ทางป่านั้นพ่อจะต้องอายใครกันอีกล่ะ แล้วก็ไม่ขอเกี่ยวอะไรต่อไปเมื่อพ่อไปบวชแล้วก็แล้วไปเขาจะไม่พยายามให้คนในกรุงเทพรู้เลยว่าพ่อมีลูกแบบเขามีลูกที่น่าอับอายเขาก็พยายามพบพ่อเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จพอออกรถพ้นประตูบ้านเขาก็ยืนด้อมๆมองๆอยู่แถวหน้าประตู บางครั้งพ่อเองกลับตกใจด้วยซ้ำเมื่อเห็นเขาเข้า ก็พยายามอยู่หลายครั้งจนครั้งสุดท้ายได้ทำผิดคือพยายามปีนรั้วเข้าไป ตอนนี้เองพ่อของเขาก็เข้าใจว่าเขาเป็นคนร้ายคอยดักที่ประตูหลายครั้ง พอปีนเข้าไปโดยตั้งใจจะไม่ให้ใครเห็นขอพูดกันพอรู้เรื่องแบบตัวต่อตัว แต่พ่อเขาเห็นก่อนก็เลยยิงเขาตายเมื่อตำรวจมาก็ถือว่าเขาเป็นคนร้ายที่พยายามดักที่ประตูบ้านมาหลายวันแล้วก็พยายามปีนกำแพงเข้าไปเขาก็เลยยิงป้องกันตัวนะคะ ลูกของดิฉันก็เลยกลายเป็นผีไม่มีญาติตำรวจจะประกาศหรือไม่ประกาศฉันก็ไม่รู้เพราะว่าอยู่ไกลความเจริญ แล้วทั้งหนังสือพิมพ์ดิฉันก็อ่านไม่เป็น ทั้งคนในละแวกนั้นก็ไม่มีใครเคยได้อ่านหนังสือพิมพ์ ดิฉันก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนอนเจ็บอยู่กับบ้านจนลูกมาเข้าฝันถึงรู้ว่าลูกตาย ดิฉันร้องไห้จนหมดแรงทั้งทุกข์ระทมรอบด้าน ดิฉันไม่มีกำลังพอที่จะต้านทาน ก็เลยขาดใจตายในวันรุ่งขึ้น โถเอ้ยเวรกรรมผมสงสารคุณนายจังเลย ดิฉันพอขาดใจลงวิญญาณก็พุ่งเข้ากรุงเทพแล้วเข้าฝันคุณพระตัดพ้อต่อว่าต่างๆจนบอกว่าคนที่คุณพระยิงตายก็คือลูกที่จะบวชเขาตั้งใจจะมาอ้อนวอนให้ไปบวชเขาแต่ว่า เขาก็ไม่ได้เข้ามาแบบมนุษย์ทั่วไปที่จะเข้าคุณพระก็เลยเข้าใจผิด ทางนี้ก็เพราะว่าไปอยู่ป่ามีนิสัยโง่เง่าไปตามป่า ดิฉันเองต่อว่าอย่างรุนแรงมากว่านอกจากจะไม่ร่วมการบุญการบวชคนแล้วยังฆ่าคนอีก คุณพระพอรู้ตัวว่าผิดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างต่อนนั้นมาก็ล้มเจ็บลงด้วยโรคหัวใจ ส่วนดิฉันน่ะเหรอคะ เมื่อว่าขานกันพอแล้ววิญญาณก็ลอยกลับมาบ้านป่าตามเดิมมุ่งจะพบกับวิญญาณของลูกหวังจะได้อยู่กันแบบแม่แม่ลูกๆเร่ร่อนสัญจรกันไปตามทุ่งตามป่าประสามีกรรม แต่ว่าคุณเอ้ย ฉันก็มาทราบว่าวิญญาณของลูกได้ไปเกิดซะแล้วในครรภ์ของหญิงหนึ่งในกรุงเทพ ในตอนนั้นวิญญาณลูกฉันเร่ร่อนตามไปที่กรุงเทพก็ไปเกิดเข้ากับท้องคนกรุงซะแล้วฉันก็เลยว้าเหวที่สุด เกิดมาทั้งทียังเป็นมนุษย์ก็อย่างนั้นเองลุ่มๆดอนๆตายแล้วก็เป็นอย่างนั้นอีกพเนจรแบบเดียวดาย จนวันหนึ่งฉันถูกเรียกด้วยวิญญาณอีกดวงหนึ่งให้หยุด ดิฉันจึงรู้ว่าเป็นวิญญาณของคุณพระก็เลยเป็นอันว่าคุณพระได้ตายไปแล้วตามๆกัน คุณพระขอร้องดิฉันอ้อนวอนดิฉันวิญญาณนั้นร้องไห้คร่ำครวญว่าทุกสิ่งผิดไปหมดตั้งแต่ตอนต้นขอให้ตั้งต้นกันใหม่ ขอเชิญวิญญาณฉันกลับไปครองคู่กันยังตึกที่เคยอยู่มาตามเดิม ดิฉันก็ร่อนตามคุณพระมาสิงอยู่ที่เดิม เราก็อยู่ด้วยกันด้วยความรัก ฉันรักคุณพระจริงๆค่ะรักตั้งแต่ต้นแต่คุณพระเพิ่งมารักฉันเมื่อตอนหลัง เราเองก็อยู่ด้วยกันด้วยความสุข โดยที่คุณนายและลูกๆของคุณนายคุณพระก็ไม่รู้เลยว่าเราสิงอยู่ เราอยู่แบบร่างกายเป็นทิพย์เราอยู่กันทุกวันเราเดินสวนกันเดินหลีกกัน เขานั่งคุยกันเราก็อยู่ในที่นั้นไม่ได้ห่างไปไหนแต่ว่าพวกเขาทั้งหมดก็ไม่รู้ว่าเราอยู่เราไม่เคยทำความเดือดร้อนให้กับใคร จะมีอยู่บ้างก็ลูกๆของคุณพระเกิดรำลึกถึงคุณพระอย่างแรงเลยทำให้วิญญาณของลูกและวิญญาณของคุณพระเกิดประสานงานกันขึ้นจึงก่อเกิดเป็นรูปร่างคุณพระขึ้นด้วยอาศัยความจดจำในรูปร่างคุณพระที่ลูกๆเคยชินตา และเมื่อเกิดมีความสำนึกในจิตเพียงแว่วๆก็เกิดประกอบรูปร่างคุณพระขึ้นชัดเจนชั่ววูบหนึ่งและพวกลูกๆก็ร้องกรีดกราดด้วยความตกใจ แล้วพวกลูกๆเขาเห็นคุณพระหรือเปล่าครับ ค่ะ เขาเคยเห็นสองครั้ง แล้วเขาเหล่านั้นเคยเห็นคุณนายบ้างหรือเปล่าครับ โอ้ยไม่หรอกค่ะเพราะเขาไม่เคยจะระลึกถึงดิฉันเลยเพราะเขาเกลียดดิฉันทุกคนจะนึกทำไมล่ะ เรื่องแบบนี้มันธรรมดาอยู่แล้วถ้าดวงจิตไม่วิงวอนอะไรมันก็ไม่เกิดเพราะว่าเราไม่ต้องการสำแดงตัวเราต้องการอยู่สงบ เราต้องการอยู่กันคนละภพ พวกเรามีกายที่อาศัยเป็นวิญญาณกับพวกกายทิพย์ไม่มีร่างกายเป็นเนื้อหนังมังสาอยู่กันคนละภพละภูมิ เรามีความใสของอากาศเป็นร่างกายถ้าไม่สำแดงเดชก็ไม่เห็นร่างกายเรา แต่ถ้าเราต้องการจะแสดงเมื่อไหร่เราก็ต้องดลใจเขาให้นึกสงสัยอะไรในความแว่วของใจ และความคิดของเขานั่นเองจะช่วยเป็นสื่อให้เราสำแดงร่างกายขึ้นด้วยความที่เขาเป็นสื่อ แต่ถ้าเขาตกใจเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละการประกอบรูปก็จะหายไปทันที แต่คนที่มาซื้อบ้านนี้เขาว่าเขาพบคุณนายกับคุณพระบ่อยครั้งนะครับ นั่นก็เป็นเพราะเขาทำผิดทำลามกอนาจารจนเราทนดูไม่ได้จึงต้องสำแดงเดชซะบ้าง อ๋อแล้วเหตุนี้เนี่ยเหรอคะจะมาไล่เจ้าของบ้านเจ้าของที่ให้ไป มันไม่ถูกนะคะคุณเป็นการทารุณและถือสิทธิ์ยังไงล่ะจะไปไล่เจ้าของที่ เขาว่าเขาซื้อขายกันแล้วนี่ครับ นั่นเป็นเรื่องของคนที่ซื้อขายตกลงกันแต่ทางเราก็คือคุณพระกับดิฉันไม่ได้ตกลงอะไรด้วย ถ้าทำรุกเร้านักเราก็รำคาญจะไม่ยอมให้ทำ เออถ้าไม่อย่างนั้นการซื้อขายกันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะสิครับ คุณพระและคุณนายก็ยังคงสิงอยู่ตามเดิมถ้าเขาเห็นเขาก็กลัวจึงไม่อยากให้ทั้งคุณพระแล้วก็คุณนายอยู่ที่เดิม แล้วจะทำยังไงล่ะคะเพราะมันเป็นที่ของเราจะมาแทรกอยู่ถือสิทธิ์อยู่ไปก็อยู่สิคะเราเองก็ไม่ได้ไปรกหูรกตาอะไรใครที่ไหนเมื่อไหร่ล่ะ กายของเราก็ใสเหมือนกระจกต่างคนต่างอยู่ขอแต่อย่าทำลามกจนเกินควรเราก็ไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด แต่ว่าเรื่องที่จะมาไล่กันเนี่ย ไม่ได้หรอกนะคะ ที่นี่มันเป็นที่ของเรา เราไม่ไปเป็นอันขาดมีอย่างเหรอไล่เจ้าของที่ใครล่ะ ใครจะไล่เจ้าของที่ เออถ้าเช่นนั้นก็ต้องรื้อตึกนะสิครับ ก็โง่นะสิ รื้อตึกทำไม ก็มีที่ดินอยู่ ต่อให้ไม่มีตัวตึกแต่ว่าที่ดินก็ยังคงอยู่ มันก็เป็นที่ดินของเรา มีประโยชน์อะไรกันจะมารื้อตึกทิ้งถ้ากลัวเราก็ขอร้องกันสิอย่าถืออำนาจไล่เรา เราไม่ประสงค์จะก่อเรื่องอะไรทั้งนั้นแต่ขอว่าอย่าทำอะไรข้ามหัวเราย่ำยีเราเท่านั้น ขอร้องเราได้นี่นะคุณ ขอร้องเราอย่าให้เราสำแดงตัวเราก็ยอมให้ไม่อยากจะเกี่ยวข้องด้วยซ้ำในเรื่องความไม่สงบเราผู้ไม่มีร่างกายแล้วร่างกายของเราใสเหมือนแก้ว จะไปไหนก็ไปได้จะทำอะไรก็ทำได้ละเอียดอ่อนเหมือนน้ำใสสะอาด ลอยร่อนเร่ไปไหนก็ได้แต่ก็วนไปวนมาตามที่เรายึดเหนี่ยวในอากาศที่ว่างเปล่าไม่มีอะไรมากั้นกลางเราย่อมเคลื่อนไหวไปมาด้วยความว่างเปล่าโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้จะเอาอะไรล่ะในความว่างเปล่ามากักกันปันส่วนเป็นเขตเป็นขั้นลอยไปลอยมา ใช่แต่ฉันกับคุณพระซะเมื่อไหร่ คนที่เขามีร่างกายละเอียด เขาก็ลอยผ่านมาบ่อยๆแต่เขาไม่ได้สำแดงกายให้เห็นว่ามีของรกหูรกตาอยู่ที่ใด ฉันกับคุณพระลอยไปทางอื่นวิญญาณดวงอื่นก็ลอยมาคลอเคล้าเช่นกัน ในความว่างเปล่าไม่มีการจำกัดเขตใดทั้งสิ้นและก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของในภพของพวกฉันนอกจากจะไม่อยู่ลอยไปยังที่อื่นที่นี่ก็ว่างเปล่าคนอื่นก็มาแทนที่ ถ้าฉันกลับมาพวกอื่นก็หลีกเลี่ยงไปพวกเราไม่อยู่ทับที่กัน หากพอใจจะอยู่ด้วยกันก็เชิญล่องลอยมาได้เพราะว่าเราสัญชาติเดียวกันแต่เป็นคนละสัญชาติแล้วเราจะไม่ยอมให้เด็ดขาด คุณจงไปบอกพวกเขา ถ้ากลัวเรารำคาญเราจงขอร้องกันขอความเห็นใจกันอย่าใช้อำนาจ พูดให้รู้แล้วนะว่าไม่มีใครจะกั้นเขตจำกัดเขตในความว่างเปล่าได้การซื้อขายกันนั้นมันเป็นเรื่องของผู้ที่มีวัตถุเป็นหลักก็พูดกันไปตกลงกันไปสิอย่ามาเอื้อมอาจในความว่างเปล่าสิ เรานี่น่าขันนัก ผู้ที่คิดจะไล่กันเอาพิธีอะไรต่อมีอะไรมาไล่ นั่นน่ะคุณหมายความกันในวัตถุที่มีอยู่จะเอารั้วกั้นกี่ชั้นมันก็กั้นได้แต่พวกคุณเท่านั้นแหละ จะมากั้นพวกฉันได้เมื่อไหร่กันล่ะร่างฉันนี่มันเป็นเปลวละเอียดจะเคลื่อนจะไหวเข้าบังที่ใดมันย่อมได้ทั้งนั้นสิทธิ์ในความว่างเปล่าคือเป็นของเราโดยชอบธรรม ผมตกใจตื่นเมื่อจวนสว่างรู้สึกงงหัวนิดหน่อย ความฝันเป็นความฝันธรรมดาไม่ได้เลยมันเป็นนิมิตในห้วงแห่งความรู้สึกของจิตแน่นอน มันยังยืดยาวและรู้เรื่องหมด ตั้งแต่เรื่องที่มาแห่งเรื่องที่จะไล่ภูตผีปีศาจและลงท้ายจนรู้ถึงว่าสิทธิ์ของมนุษย์เรามีจำกัดอยู่เพียงแค่วัตถุที่มีอยู่เป็นหลักประกันมีบ้านก็มีรั้วและภายในรั้วก็คือสิทธิ์แห่งเราชาวผู้มีรูปร่างเป็นวัตถุอาศัยจิตสำนึก แต่สำหรับพวกมีกายทิพย์ย่อมไปไหนได้โดยไม่จำกัด ความว่างเปล่าเป็นอาณาจักรแห่งเขาผู้มีร่างกายเป็นเปลวละเอียด ยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าการที่เราจะมาไล่เขานี่มันไม่ถูกต้องแล้วก็ทำไม่ได้ด้วยตามที่เขาอธิบาย ผมนอนนิ่งเฉยๆเพราะว่าในชิดในชวนก็ยังหลับไม่ทราบจะพูดกับใครถ้าเขาตื่นขึ้นแล้วก็ตามผมจะเอาความฝันนี้หารือกับเขาหรือก็ดูอย่างไรอยู่อันความฝันนี้เป็นความสำนึกในจิตแต่ละบุคคลไม่ใช่ทุกคนทั่วไปจะพลอยรับรู้ได้ด้วย เช้าวันรุ่งขึ้นผมล้างหน้าแล้วก็ออกไปที่ตึกแถวข้างถนนสั่งอาหารและเหล้าโซดาที่ร้านอาหารจีนสั่งให้เขาเอามาให้เราก็ดื่มกันไปหารือกันไปนายชิดผู้ต้นตำรับพิธีไล่ผีก็นั่งส่ายหัว ไม่สำเร็จแฮะ ในนบของฉัน ไล่ไม่ได้เหรอ ใครมันจะไปไล่เจ้าของที่เล่า เมื่อคืนนี้ ฉันก็รู้อย่างนี้แหละ ผมพูดออกไปลอยๆโดยไม่ตั้งใจนายชิดมองผมนิ่งชั่วครู่ ในฝันใช่ไหม เขาถามผมขึ้นผมถึงกับสะดุ้งสุดตัวเหตุใดนายชิดจึงรู้ว่าเมื่อคืนผมฝันอย่างยืดยาวถึงวิญญาณของผู้ที่สิงสู่อยู่ในตึกนั้น ผมยังไม่ทันตอบว่าอะไรเขาก็ยิ้มแล้วก็พูดต่อไปว่า เมื่อนายฝันนายก็รู้แล้วสิแล้วก็รู้ด้วยว่าเราไม่มีทางจะไล่วิญญาณของเขาออกไปได้ ใช่สิ ไล่เขาไปไม่ได้ ผมตอบกลับไป ร่วมรอยกันกับเขาไปเลยอย่างไม่คิดจะพูดแบบอื่น เพราะผมยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังผมฝันอย่างยืดยาวเมื่อกลางดึกแต่ว่าพ่อชิดก็โมเมเอาอย่างกับว่าเขาได้ไปนั่งฟังคำบรรยายของหญิงวัยกลางคนคนนั้นด้วย ถ้าเช่นนั้นพ่อชิดของเราก็คงฝันพร้อมกันกับผม มีเรื่องเดียวกันด้วยอันเนื่องมาจากวิญญาณนั้นได้มาบอกเล่าให้ฟังพร้อมทั้งผมและก็นายชิด ตอนแรกผมคิดว่าจะเล่าความฝันให้เขาฟังแต่ลงท้ายก็เลยงดและเชื่อเอาว่าเขาก็รู้เท่ากันกับผมรู้ เลยนิ่งงันกันไป ดื่มเหล้าและกินอาหารกันไป ถ้าเป็นอย่างนั้นใจนายชิดกับผมก็ฝันตรงกันเราเองไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรจะไปไล่วิญญาณให้ออกไปอย่างที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น ก็เพราะว่าอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าเป็นของเขาใครจะไปมีสิทธิ์ห่วงห้ามและกักกันเขตแดนได้ ผมชักจะรู้อย่างแจ่มแจ้งแล้วว่า กระนั้นพวกหมอทางเวทที่ว่าไล่ผีไล่สางออกจากที่ต่างๆ ก็เกิดจากการคาดคะเนของตัวเองว่าได้ไล่ไปแล้วความจริงหาได้ไล่ไปได้ดังใจไม่มันเป็นเรื่องเหลวไหลพูดเอาเองตั้งใจเอาเองเพราะบ้านตึกช่องรามขอบรั้วหรือกำแพงกำหนดเขตแห่งตนนั้นมันก็ตั้งอยู่ในอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าของพวกกายทิพย์ทั้งนั้น เหตุใดจะขยายขี้เถ้อไปไล่เขาให้พ้นจากอาณาจักรของเขาได้ล่ะ ฉันอยากให้คุณเกียรติชัยรางวัลการกระทำพิธีของพ่อหมอชิดในครั้งนี้ด้วยนะ ผมพูด <laughs> อะไรกันล่ะทำเป็นบ้าไปฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉันเพียงแต่ขอร้องข้อเท็จจริงจากวิญญาณที่ว่าสิงอยู่ในตึกเท่านั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีทางขับเขาได้เลย มีอยู่ทางเดียวก็คือบอกกับคุณเกียรติชัยตรงๆว่าฉันทำได้แต่ฉันพยายามขอร้องวิญญาณนั้นแล้วว่าอย่าได้แสดงร่างกายให้ผู้อาศัยได้เห็นอีก เขาก็บอกว่าเขายอมทำให้ตามที่ฉันขอร้องแต่เขากลับร้องฉันว่าให้บอกกับเจ้าของตึกว่าอย่าทำอะไรเป็นการลามกนักเขาก็ทนไหวถ้าทำการลามกมากนักแม้เขาเองจะอดทนได้ไม่เอาเรื่องแต่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่ามันก็เป็นของพวกกายทิพย์ทั่วไปเขาทั้งหลายอาจจะไม่ยอมก็ได้เขาก็ถือว่าการกระทำอะไรของชาวเราตามความสมัครใจโดยลืมว่าทุกแห่งไม่ว่าบ้านเมืองใดมันก็อยู่ในอาณาจักรของเขาทั้งนั้นเห็นใจเขาบ้าง นายชิดพูด ผมซึมซาบดีในคำพูดของพ่อหมอชิดเพราะผมก็ได้ฟังคำอธิบายของวิญญาณที่มาบอกเล่าและเมื่อกลางดึก ผมรับปากกับพ่อหมอชิดว่าจะบอกทุกๆอย่างให้คุณเกียรติชัยแจ่มแจ้งว่าเราทำได้เพียงแค่ขอร้องวิญญาณเท่านั้น การจะขับไล่เขานั้นไม่มีทางทำได้เลยแม้แต่ใครๆก็ว่าทำได้เช่นเรียกวิญญาณเข้าหม้อและปิดผนึกฝานำไปถ่วงน้ำฝังดิน อนิจจานั่นเป็นเพียงพิธีของตัวและมั่นใจเอาเองว่าได้ทำแล้วและสำเร็จแล้วแต่แท้ที่จริง เขาทำตามความคิดนั้น ใครล่ะจะสามารถกักกันพวกกายทิพย์ได้สำเร็จ ความเข้าใจที่ว่าทำสำเร็จเช่นเอาบรรจุหม้อบรรจุไหหรือเอาด้ายสายสิญจน์ผูกล้อมบ้านไว้ มันก็เป็นการผูกมัดลมมัดอากาศ การกระทำต่างๆมันหมายถึงมนุษย์ที่มีร่างกายเป็นที่อยู่อาศัยก็ย่อมทำได้มัดไว้ก็อยู่ใส่ห้องขังไว้มันก็อยู่แต่จะนำสิ่งที่เข้ากันกับมนุษย์เราท่านท่านนี้ไปเปรียบเทียบกับพวกเจ้าแห่งความว่างเปล่าได้เหรอ เมื่อผมจัดแจงสั่งเสียพ่อเพื่อนทั้งสองชิดชวนกลับขึ้นรถไปศรีราชาผมก็ได้นำความทั้งหลายไปบอกเล่ากับคุณเกียรติชัยทุกประการ